ค่ะวันนี้ก็มีทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
ดึงครับดึงเลยครับตอนบน
ดึงก็ได้
ตัดตอนบนก็ได้แล้ว
จะนำไป ผัดไฟแดงนะคะ
ลำปางนี่มันแห่งความสุขแน่
นี้นะคะที่หอนะก็ได้เหมือนกันนะคะ
ไปพูดไปเป็นไทยได้จะได้นะไปมันฟัง
เฮ้ยผมยาวกว่า เสียงกรอบมาก
กรอบใช่
ที่จะได้รับประทาน
ทำยังไงคะ
ที่แบบนี้นะคะ ทานอย่างต่อเนื่องเลยเพื่อความมั่นคงทางอาหาร
นี่อย่างนี้อันนี้พักอย่างเนาะ
ทั้งผักนะคะทั้งเนื้อสัตว์นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะแล้วก็พี่ ร่วมด้วยช่วยกัน
อะไรก็ใส่ลงไป
เป็นเมนูที่กินง่ายสุดเลย
เดี๋ยวนอกจากเมนูสุกี้แล้วนะคะก็จะมีผัดมะเขือยาวด้วย ไปพักเองนะคะ
เพราะว่าเป็นนักกีฬาฮูลาฮูปค่ะ เป็นนักกีฬาฮูลาฮูปนะคะ
อย่าลืมนะคะสามารถที่จะเก็บผลผลิตกลับบ้านได้นะคะไปประกอบอาหารที่บ้านต่อได้นะคะ
ว่าละ
เริ่มรีบแล้ว
ได้เลย
กล้องนะคะ กินเองนะคะ เอาไปแขวน ก็บรรยากาศของมากๆนะคะเข้าสู่ช่วงเดือน